สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน วันนี้ พบกับช่องสาวน้อยบ้านนาอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสวัสดีกันรอบเช้านะคะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับกระทะหน่วยดำๆนี่ละแซ่บหลาย วันนี้ทำอะไรกิน เมนูง่ายๆเด้อจ้าเด้อเมนูง่ายๆ กินอยู่คนเดียวง่ายๆสบายๆกินอยู่แบบง่ายๆง่ายๆง่ายๆ ทอดไข่พี่น้องเอ้ย ไข่เจียว ไข่เจียว ทอดไข่ทอดไข่ทอดไข่เป็นบ่ ทอดไข่ไข่ทอด สิมักใส่พริกนั่น ใส่พริกไปด้วยจะได้ มีรสชาติ แซ่บๆยามเช้าจ้า แซ่บๆยามเช้าเต้ ยามกินยามเช้าก็สิประมาณนี้นะสุกแล้ว ผู้ใดอยากได้จักจานมาจ้านี่ อ้วนนะ <laughs> แซ่บอยู่เด้อฝีมือนี่ <laughs> เอาจังไว้มากินน้ำกันนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน มาบัดนี้ทอดไข่เรียบร้อย ทอดไข่เรียบร้อยแต่ มี ไข่เจียว หรือว่าทอดไข่บ้านเฮา ถ้วยแก้ว สิมีแตงแล้วก็มีอัน <laughs> มะเขือเปราะไหมเขือเปราะกินกับแจ่วแซ่บๆเด้อ เขือเปราะสีม่วง มีนม มีน้ำกิน กินซ้ำนี่ละเนาะคนบ่ทันได้เฮ็ดงาน มาจ้าลงมือ ใครอยากซิมบ่ฝีมือ <laughs> ฝีมือบ่ติทอดไข่ซื่อก็สิแซ่บบ่ กินร้อนๆร้อนๆโอ้แซ่บอยู่เด้อ ไข่เจียว แซ่บอยู่จ้ามามา กินข้าวนำกันนี่แหละข้าวเช้ารอบเช้าเด้อจ้านี่ เขือเปาะ หัวเห็นน้อยเดียว ข้าวยามเช้า กินอยู่ผู้เดียวบ่ได้เรื่องมาก กินง่ายๆเนาะจ้าเนาะกินง่ายๆ สาวน้อยรองาม ช่วงนี้บ่ทันได้มีงานเฮ็ดเด้อจ้ะ อยู่ห้อง อยู่ห้องเหมือนเดิม ข้าวไข่เจียวแซ่บๆฝีมือเราเอง แต่มาช่วงก่อนน่ะ ได้เฮ็ดงาน แล้วก็สิบ่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยจ้ะ เลิกงานก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว บ่มีเวลา แทบสิบ่มีเวลาว่างเลยน่ะ เดี๋ยว ขยับขึ้นไหม นี่ประมาณนี้เนาะจ้ะนะจังค่อยเห็นค่ะ ห้องก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ ห้องที่สาวน้อยอยู่ แต่ว่าห้องกว้างอยู่ อยู่นำกันสองคน คนละแจละมุม ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วนะ แซ่บจ้าหุงข้าวไข่ทอด ฮ้อนๆนะ ถ้วยแก้วหน่อย คำใหญ่ๆเลย กินทอดไข่ก็แซ่บ ต้องกินยามร้อนๆนะเฮ็ดแล้วกินเลยแซ่บ คืนนี้กินข้าวกับ ลาบงัว แซ่บๆ มันหลายคน ยังเลยบ่ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> วุ่นวายกัน เพิ่มพลังก่อนไปทำงาน เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า ผอม ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่หม้องเก่า แทบสิบ่มีเวลาพักผ่อนเลย หน้าตาก็สิอยู่ประมาณนี้หน้าสดสดอีหลี ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายยังบ่ลืมกันนะ ยังให้กำลังใจอยู่ บ่ว่างอีหลีว่าหั่น เดือนว่างหันบ่ว่างอีหลี แม้แต่เวลาสิโทรกลับบ้านก็บ่มีเลยจ้ะ บ่ว่างอีหลีเฮ็ดงาน เลิกงานดึก เลิกงานดึกมาก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แซ่บ สิกินให้มันหมด สิมีน้ำผลไม้แล้วก็นมคล้ายๆนมเปรี้ยวเนาะ นมเปรี้ยวบ้านเฮาล่ะเนี่ย คล้ายๆบีทาเก้นจังซี่นะ กะซันกะอีหยังก่อน รสชาติมันสิคล้ายๆบีทาเก้นหรือว่านมเปรี้ยวดีไลท์ไปจั่งซั้นไหมจ๊ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายทักทายกันรอบเช้าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมสาวน้อยเราก็ให้กำลังใจสาวน้อยอยู่ตลอด ขอบคุณจากใจจริงจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่ยังคิดถึงกันอยู่ลงคลิปไปก็มีคนเข้ามา คอมเมนต์แล้วก็ดีใจจังซี่นะ พ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ถ้ามีเวลาว่างก็สิลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆคันสิว่าผ่านบ่ผ่านก็เอาไว้เป็นแบบว่าเอาไว้ข้างหลังก่อนภายหลังก่อนบ่ฟ้าวนะ เฮ็ดม่วน เฮ็ดม่วนแล้วก็เฮ็ดแบบว่ามันมักหั้นนะมักเฮ็ดแบบนี้สบายสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายดีเนาะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใด อยาก คอมเมนต์หยังกะ เขียนไว้เด้อจ้าเดี๋ยวสาวน้อยสิตอบ